ครับ สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆที่รักทุกท่านนะครับ ก็อย่างที่ได้พูดคุยกันไป ในหลายเทปแล้วนะครับ ในหลายคลิปที่เราได้คุยกันในเรื่องของการวางแผนงานในการสร้างตัวแทนในการร่วมกันนะครับ ในการจัดจำหน่ายผลิตภัณฑ์นะครับ ซึ่งตอนนี้ก็มีตัวแทนจากหลายๆพื้นที่หลายเขตได้เข้ามานะครับ ได้พูดคุยได้มาจอยกันได้มาวางแผนงานร่วมกันหลายคน นะครับ ซึ่งก็ถือว่าสมบูรณ์แบบนะครับในทุกๆเรื่องที่ได้คิดได้วางแผนร่วมกันไว้นะครับ ก็ถือว่านะก็นับจากนี้เป็นต้นไปนะครับสำหรับตัวแทนที่เริ่มต้นเข้ามานะครับ ผมก็จะส่งข้อมูลสินค้านะครับไปให้ดูเพื่อไปให้ศึกษาข้อมูลนะครับ เพื่อจะได้วางแผนในเรื่องของการขายการ present หรือแม้กระทั่งการทำคลิปส่วนตัวในการจัดจำหน่ายนะครับ ซึ่งตอนนี้อย่างวันนี้เองเนี่ยนะครับก็มีสินค้าหลากหลายตัวนะครับที่เข้ามาอย่างตัวนี้นะครับ โอ้โห ตัวนี้น่าสนใจมากนะครับสำหรับสาวๆเนาะผมเองก็น่าจะขายไม่เป็นนะครับเบลโซนะครับเป็นผลิตภัณฑ์โปรตีนสำหรับผู้หญิงนะเขาเรียกว่าอะไรนะกินแล้วผิวพรรณดีนะครับกระชับสัดส่วนนะครับในส่วนของผู้หญิงที่มีปัญหาในเรื่องของนะนะครับ yoyo effect บ้างละหรือปัญหาในเรื่องของอยากที่จะหุ่นสวยหุ่นดีผิวสวยนะครับตัวนี้เลยนะครับชัดเจนมากตัวนี้นะครับอีกตัวหนึ่งก็ตัวนี้นะครับตัวเบลโซซิเกรตตัวนี้ก็ผลิตภัณฑ์เกี่ยวด้านการลดน้ำหนักโดยตรงนะครับ ลดน้ำหนักเสร็จปุ๊บผิวพรรณจะอาจจะมีการซูบมีหย่อนยานบ้างนะครับ ก็เสริมด้วยตัวโปรตีนตัวนี้นะครับ ก็ได้รับการการันตีคุณภาพนะครับ โดยที่มี นะครับพรีเซนเตอร์สาวสวยของเรานะครับที่ชัดเจนนะครับด้วยคุณภาพของสินค้าที่ชัดเจนนะครับ ก็อย่าลืมนะครับสำหรับตัวแทนที่เข้ามาแล้วนะครับ เราจะส่งข้อมูลของผลิตภัณฑ์ให้นะครับสำหรับทุกท่านนะครับซึ่งตัวแทนก็จะสามารถที่จะนำเสนอแล้วก็โพสต์ขายสินค้าได้อย่างเต็มที่เลยนะครับ ก็ยินดีต้อนรับทุกคนนะครับสำหรับทุกคนที่อยากจะเข้ามานะวันนี้เราพร้อมต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ธุรกิจของเรานะครับ วันนี้ธุรกิจออนไลน์นะครับถือว่าเป็นทางเลือกทางใหม่นะเป็นทางรอดทางใหม่สำหรับยุคปัจจุบัน ใช้โทรศัพท์ให้เกิดประโยชน์สร้างรายได้จากระบบออนไลน์ดีที่สุดในยุคนี้ครับ อย่าลืมนะครับ สวัสดีครับ